สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแหม่มนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกถั่วกันนะคะ แล้วก็อยู่กับท่านผอ.นะคะผอ.ก็พาเราปลูกถั่วนะคะ ตอนนี้ผอ.กำลังขุดดิน นะคะ แล้วก็อยู่กับนี้นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันหยุดชดเชยนะคะผอ.ก็มาปลูกถั่วนะคะ ทุกคน เปิดเทอมเราก็จะได้กินถั่ว เปิดเทอมจะได้กินถั่วนะคะ นอกจากกินบวบแล้วก็จะเปิดเทอมเราจะได้กินถั่วค่ะทุกคน แม่ผอ.ก็กำลังจะโรยถั่วนะคะ ทุกคน ผักแพงเราต้องปลูกกินเอง ปรับแสงนิดนึง โอ้ ตอนนี้นี่ก็กำลัง ขุด ดิน ดินก็จะมีส่วนผสมของแกลบแล้วก็ส่วนผสมของขี้วัว ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ดีมากเลย
这次我真的睡着了。
ดินมันก็จะร่วนแบบนี้ นี่ผอ.ก็กำลัง อันนี้โปรยถั่วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกบพอนี้ เราจะปลูกแค่นี้ ค่ะนี่คือเห็ดของเราค่ะทุกคน นี่ก็เก็บเห็ดอยู่ นี่ก็เป็นหัวเชื้อเห็ด โอ้ยนี่เห็ดดอกออกนี่ยังสวยเลย ทุกคน เก็บได้ยังอ่ะ นี่ คุณเก็บบอกว่านี่เก็บได้เลยเห็นไหมคะไว้คุณแหม่มก็ดึงเห็ดไม่เป็นนะคุณแหม่มก็ดึงมาทั้งรากเลย นี่ก็ใส่ตะกร้าค่ะนักเรียน อุ้ยเห็ดน่ากินมากเลย นี่น้องเห็ดของเรา น้องมัชรูม น้องมัชรูม เห็ดเห็ดเห็ดทุกคนเห็นเห็ดใช่ไหมคะ นี่เลย ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าบ้านไม่เคยปลูกเห็ดนะ ช่วยดูค่ะคุณแม่พาดูเห็ด คุณแม่ก็ไม่เห็นเลย ค่ะใครอยากได้เห็ด ใครอยากได้ผักก็มาโรงเรียนบ้านคลอง14อันนี้อันน้อยๆเอาไหมอ่ะ เนี่ย
เอาไว้ก่อน
ขอรอให้มันโตก่อน เราจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะนี่ดอก ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ๆดอกเล็กๆ
ดอกเล็กๆต้องรอพรุ่งนี้ก่อนนี้ก่อนนะคะนี่ก็ใหญ่แล้วแหละ คุณแหม่มคิดว่านะยังไม่ใหญ่ นี่ ใหญ่ๆนี่คือดอกแบบบานที่จันทร์ไปซื้อเลย พูดแล้วก็นึกถึงเมนูเห็ดแรกก็คือลาบเห็ด เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะรดน้ำเห็ดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่านี่รดน้ำเห็ดยังไง
这是我真的是想。
เฮ้ยนี่คือเห็ดของเราได้ถึงโลไหมอะ
ประมาณ
ถึงโลไหมคะนี้
ได้ครึ่งโล
ได้ครึ่งโลเนาะโลเห็ดก็ที่นี่ขายโลประมาณ60 บาทนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีขายเนาะว่ามันยังไม่ถึงโล ก็จะรดน้ำเห็ดมันเป็นหัวเชื้อเห็ดเนาะหัวเชื้อจะเป็นแบบนี้เลย ก็จะรดหัวเชื้อให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะเหมือนที่นี่รดเนาะ แล้วมันก็จะออกดอก
มันเข้าหน้าหนาวอ่ะ
ค่ะก็เป็นโรงเรียนส่งเสริมด้านการเกษตรนะคะ ก็จะมีเห็ดมีบวบมี นะคะ ตอนนี้มีไก่มีปลานะคะ ตอนนี้คุณแม่ผอ.ก็ปลูกถั่วเพิ่มนะคะใครอยากกินผักกินปลากินไก่ก็มาที่โรงเรียนบ้านคลอง14นะคะ